สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาหาเอาเลือกเอางัวงามๆครับ ราคาถูกๆ ราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ มื้อนี้งัวเยอะครับพี่น้อง บรรยากาศนี่ โอ้ หลายครับพี่น้อง มื้อนี้มีหลายแบบหลายโตนะครับ แม่ท้อง แม่สาวน้อยครับ แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ครับ ผู้ใดงบบ่หลายครับ ชมคลิปนี้กันไปยาวๆเลยนะครับ สำหรับพิกัดนะครับ ตั้งอยู่อำเภอเมืองเนาะแม่เนาะ ตัวนี้ขึ้นกับอำเภอเมืองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ไปพบไปพ้อกับแม่ปองได้เลยครับ แม่ปองสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ เจอกัน พบกันอีกครั้งเนาะ
ค่ะ
นานๆเจอกันที
ค่ะ
<laughs> แต่ว่ามื้อนี้จัดหนักจัดเต็มเลยเนาะ
ค่ะ หลายอยู่ค่ะ
ครับ พิกัดตั้งอยู่ไสครับแม่
จริงๆ มันอยู่อำเภอเมืองเด้ มันเป็นชายแดน
ระหว่างอำเภอแกดำเนาะ
ค่ะ แกดำก็ขึ้นอยู่ ก็เลยไปขึ้นบ้านเลขที่กับไอ้บ้านป้าแดง
กับบ้านป้าแดง
ขึ้นมิตรภาพแกดำมันจังหาง่าย
อ๋อ คือเป็นของดีอำเภอแกดำซะเนาะ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าก็เข้าเส้น
เส้นบ้านร่วมใจ
เส้นบ้านร่วมใจ ถนนเส้นร้อยเอ็ด
ค่ะ ถ้ามาทางนี้ก็ตลาดบ้านหัน
สารคาม
หรือว่าเรือนจำนะคะ จุดใดจุดหนึ่งล่ะ โทรมาใกล้ มันสิใกล้ ครับผม ใกล้เรือนจำกับใกล้ตลาดนัดบ้านหัน
ครับ มื้อนี้หลายโตหลายโคมเลยเนาะ
จ้า
โอ้ สำหรับผู้งบหน่อยนะครับพี่น้อง หรือต้องการอนาคตพ่อพันธุ์ มื้อนี้จัดหนักจัดเต็มเลย การรับประกันเป็นไงครับแม่ เฮาก็
รับประกันตำหนิสากล 15 มื้อคือเก่าจ้ะ
สากล 15 วัน
ถ้ามีปัญหาภายใน 15 มื้อ ทางฟาร์มเอารถไปแก้คืน
ครับผม
คืนเงินให้ทุกบาทจ้ะ หรือสิเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้ บ่มีปัญหา
อ๋อ การขนส่งก็
จ้ะ ขนส่ง 200 กิโลจ้ะ
ส่ง 200 กิโลเมตรเนาะ
จ้า
ครับ ทุกตัว
จ้า
ครับผม
ถ้าตัวใดท้อง ตรวจท้องหมดทุกตัว มีคลิปอัลตราซาวด์ทุกตัวเลยจ้ะ
อ๋อ ตัวไหนท้องคือมีคลิปวิดีโอการตรวจทุกตัว
จ้า จ้า
เอา บ่เสียเวลาครับพี่น้อง มื้อนี้แดดแฮงอีหลีครับพี่น้อง เอาไปเรื่อยๆ ไปตัวแรกก่อนบ่แม่
แม่นค่ะ
เอาตัวไหนก่อนแม่
ตัวนี้จ้ะ
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ พี่น้อง โอ้ แม่แดงๆครับตัวนี้ โอ้ คือท้องใหญ่แท้ครับตัวนี้ นี่ครับ เป็นแม่แดงโบดครับพี่น้อง ลำตัวยาวนะครับ ตัวนี้ สถานะเป็นจังไดครับแม่ตัวนี้
ท้อง 7 เดือนจ้ะ ท้องพริกแดง
ท้องพริกแดง 7 เดือน
ท้องสองจ้ะ
เอกสารใบหลอดมีนะครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลา
มีค่ะ
อ่ะ ท้องกับพริกแดง 7 เดือน เป็นท้องที่ไหนครับแม่
ท้องสองค่ะ
ท้องสองเนาะ
จ้ะ
กับความสูงประมาณ
32 33 เนี่ย
30 บวกๆเนาะ ท้อง 7 เดือน ตัวนี้แม่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
299 จ้ะ
29,900 บาท
จ้าจ้ะ
ต่อรองได้อีกบ่
ได้ค่ะ
ต่อรองได้อีก แล้วก็ส่งฟรีอีก 200 กิโลเมตรแรกเนาะ
เอาแดดคือหมด
กะสูสีกับส่งฟรีอีสานเนาะแม่เนาะกันบ่ไกลเกินไปครับพี่น้อง
จ้า
กันนี่ 200 กิโลเมตร
200 กับ 200 นิดๆ ได้อยู่
อ๋อ 200 เมตรกับส่งฟรี
แต่ถ้า 300 ขึ้นค่อยคุยกัน
ตัวนี้นะครับ เป็นแม่แดงโบดครับ พี่น้องเอาไปล่อกินน้องได้เลยครับ ตัวนี้
ภาคอื่นก็ส่ง
29,900 บาท
จ้า
ตำหนิตรงไหนบ่มีนะแม่เนาะ
บ่ค่ะ ถ้ามีสิบอก
ถ้ามีก็จะบอกพี่น้องสูงประมาณ
จ้า
130 บวกๆ 132 133
แต่ว่าอ่างคัก
ตัวนี้อ่างใหญ่นะครับเนาะ อ่างใหญ่พี่น้อง เอาไปล่อกินน้องได้เลยครับตัวนี้ โคนหางใหญ่ๆ แบบนี้แหละครับ ท้อง 7 เดือนกับพริกแดงนะแม่เนาะ
จ้า
นมสีไม่มีติ่งนะครับ 29,900 บาท ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรก
จ้า
ส่งได้ทั่วไทย
จ้า
ตัวต่อไปเลยครับผม
พูดค่ะ ตัวท้อง
ตัวต่อไปตัวท้อง แดดเริ่มบดอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอาตัวที่สองครับ เป็นแม่แดงโบดด้วยกัน แต่ว่าตัวนี้ก็สูงใหญ่นะครับ สถานะคือตัวนี้ท้องบ่แม่
ท้อง 7 เดือน โคมโตบราห์มันแดงจ้ะ
อ๋อ ท้องทับพ่อพันธุ์บราห์มันแดง 7 เดือนนะครับพี่น้อง เป็นลูกตัวที่ไหนครับนี่
ที่สองคือกันจ้ะ
ลูกตัวที่สองพี่น้อง ลำตัวใหญ่แล้วก็หนาตันดีนะครับ นี่เครื่องโบดครับ ท้อง 7 เดือนกับทับพ่อพันธุ์บราห์มันแดง หางคืองามเลย หางลามดีครับ สูงประมาณ
137 ค่ะ
ประมาณ 137 อันนี้คือวัดเรียบร้อยนะครับพี่น้องนี่ ตัวนี้แบ่งให้พี่น้องเท่าไหร่ครับแม่
ตัวนี้แม่ให้ 35,900 จ้ะ
35,900 กับแม่ท้อง 7 เดือนนะครับพี่น้องนี่
ใช่ค่ะ บราห์มันแดง
อีก 2 เดือน รอกินน้องได้เลยครับพี่น้อง เป็นลุ้นเพศเอา 35,500 นี่ต่อรองได้นะครับ แล้วก็ส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรกครับ
จ้ะ
นี่พี่น้อง เป็นแม่แดงโบดนะครับ ท้องสอง สูงประมาณ 137 ครับ แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับพี่น้อง ตัวนี้
จ้ะ ถ้ามีสิบอกจ้ะ
ใหญ่ๆ หนาๆ ตันๆ เลยครับพี่น้องนี่ ตัวที่สามเลยครับ ตัวต่อไปครับ ตัวที่สามครับ เป็นแม่แดงเข้มๆ เลยครับสีแดง
ค่ะสีบักตาลสุก
สีบักตาลสุกเข้มๆ ครับ ใครกำลังมองหาไซส์นี้สีนี้ครับ ตัวนี้สถานะคือท้องไหมแม่
ท้อง 4 เดือน วินเชสเตอร์จ้ะ
ท้องกับพ่อนอกพร้อมเนาะวินเชสเตอร์
แม่นจ้ะ
ท้องสอง 4 เดือน สูงประมาณ
40 บวกๆ ล่ะค่ะ
40 บวกๆ นะครับ
42 43
สูงมา 142 43 แข้งขาดีไม่มีตำหนิหม่องใดนะแม่เนาะ
จ้ะ
ถ้ามีก็จะแจ้งพี่น้องก่อนนะครับ พี่น้อง ท้อง 4 เดือนกับวินเชสเตอร์ครับ โคนหางใหญ่ครับพี่น้อง บดครบเครื่องครับ นมดีไม่มีติ่งครับ เปิดราคาเท่าไหร่แม่ตัวนี้
38,900 จ้ะ
แดงๆ ใหญ่ๆ แบบนี้ 38,000
900
900 บาทครับพี่น้อง
จ้ะ
ราคานี้ต่อรองได้นะแม่เนาะ
จ้า
38,900 ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรกทุกตัวพี่น้องทุกตัวก็ให้พี่น้องเข้าใจว่าส่งฟรีนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
200 กิโลเมตรแรก
แต่ปกติก็ส่งฟรีทั่ว เอ้ย แต่ส่งทั่วไทยอยู่เด้อค่ะ ราคาคุยกันได้
แต่ว่าถ้าราคาคุยกันได้ก็ส่งฟรีทั่วไทยไปโลดแม่เนาะ
ส่งฟรี
หลักๆก็คือส่งฟรีอีสานแหละครับพี่น้อง 200 กว่าโลนี่ ตัวต่อไปตัวที่สี่
4 เดือน
ตัวนี้เป็นแม่แดงครับ เข้มๆเลย ท้องกับไผครับตัวนี้
KF72 จ้ะ
KF72 หรือว่าไอ้สีประดู่เนาะ
จ้ะ
พี่น้องหนานะครับ แข้งขาดีครับ สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับแม่ตัวนี้
คือกันล่ะค่ะ 140 บวก
ประมาณ 140 บวกๆครับ
42 ได้อยู่ดอก
โอ้ ยาวนะครับพี่น้อง ยาว
43
ท้อง 2 4 เดือนกับ KF72 ไอ้สีประดู่ อ่ะ โคนหางใหญ่ๆครับ นี่ดูแผ่นหลังครับ ดูซ้ายดูขวา ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่แม่
399 จ้ะ
39,900 บาทครับ เป็นท้องสองกับ KF72 ครับพี่น้องต่อรองได้นะครับ
จ้ะ
แล้วก็ส่งฟรี 200 โลเหมือนเดิม
จ้ะ
ตัวต่อไป โอ้ ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องบัดนี้ ใหญ่ยาว <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะตัวนี้เนาะ
ได้ลูกแม่จ้ะ
อ่ะ พี่น้อง ตัวนี้สถานะคือท้อง
KM68 2 เดือนจ้ะ
ท้อง KF68 2 เดือน แต่ว่าลำตัวยาวๆครับพี่น้อง
สูง 150 จ้ะ
สูง 150 แข้งขาใหญ่มากครับ ท้องกับผู้ใดกับแม่ KF เนาะ
KF68 จ้ะ
KF68 2 เดือน
จ้ะ
วัวทุกตัวนะครับ มีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ
แม่นค่ะ
อุลตราซาวด์เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ โอ้ โคนหางไหมครับ ใหญ่ครับแต่ ผู้ใดมักของใหญ่ครับบัดนี้
เออ ย่างลูกย่าง
นี่พี่น้อง เอาย่างพี่น้องเบิ่ง นี่ดู
ย่างพี่ย่าง
พี่น้องดูสองฝั่งนะครับ
เออย่าง
โคนหางใหญ่ๆ
ย่างดีๆ ของ
ของเสียก
เออ
สูงประมาณ 150 ท้อง 2 เดือนกับ
แต่ว่าหนาค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่แม่
46,000 จ้ะ
46,000 โอ้ ตะกี้มีหลักหกหลักเจ็ดได้แม่เนาะ
<laughs> แม่ค่ะ ต้องหก ต่ำสุดก็หก
เออ 46,000 ครับ บ่แม่น 64,000 นะครับ
แม่ตัวกลับ ออกตัวกลับ
แต่ก่อนนี่ 64,000 ครับตัวนี้ วันนี้จัดโปรนะครับ 46,000 บาท ต่อรองได้อีก แล้วก็ส่งฟรีอีก 200 โล
จ้ะ
ตัวต่อไป
งัวสาวล่ะ
เอางัวสาวครับพี่น้อง สีบักตาลสุก สำหรับผู้ใดงบบ่หลายครับ งบน้อยครับ ค่อยๆพัฒนาไปครับพี่น้องนี่ เอาสีบักตาลสุกครับ ตัวนี้ลูกไผแม่
พริกแดง 6 ย่าง 7 เดือนจ้ะ
พริกแดง 6-7 เดือน พี่น้อง สูงประมาณ 120 กว่าๆเลยเนาะ
125 ได้
125 ครับ นี่ พี่น้อง สีน้ำตาล
ย่างลูก
พื้นแดง <laughs> พื้นดำพื้นแดง
จ้ะ
ประมาณนี้แหละครับ แดงพื้นดำนี่แหละ สาวน้อยพริกแดง แข้งขาดีนะครับ ไม่มีตำหนิ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่แม่
19,000 บ่เอาเลยจ้ะ
เป็นราคาขายเลยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่ค่ะ ราคา
สำหรับผู้ใดแบบราคานี่ถืกแฮงแล้วครับพี่น้อง 19,000 นี่
ตัวมันบางลึงมันแน่นอน
แถมส่งฟรีอีก
แม่ค่ะ ส่งฟรีคือเก่า
รวมส่งฟรี
จ้ะ
พี่น้อง ลึงดีครับพี่น้องนี่ ยาวดี
มันดีค่ะ
19,000 พี่น้องนี่ <laughs> ได้งัวสาวแล้วครับพี่น้อง สำหรับผู้งบบ่หลายครับ ส่งฮอดบ้านกักเลย ตัวต่อไปกำลังยืนงามๆครับนี่ ปลาคือยาวแท้
<laughs>
หนังหนาดีครับพี่น้องตัวนี้ สาวน้อยลูกไผล่ะครับนี่
ทศพล 7 เดือนจ้ะ
ทศพล YZ 116 7 เดือน
จับความแล้ว
บ่ต้องจัดท่ายากครับพี่น้อง <laughs> ปานนางงาม <laughs> ปานสิไปประกวดแล้วพี่น้อง <laughs> 6-7 เดือนครับ ลูกทศพลครับพี่น้อง เบิ่งนะ หนังหนา ลำตัวยาว โบ๊ทนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สวยๆเลย สำหรับผู้งบบ่หลายครับบัดนี้พี่น้อง โอ้ย ยืนงามครับแต่ นี่โคนหางครับ เครื่องดำนะครับพี่น้อง
ย่างหนา
ราคาเท่าไหร่แม่
22,000 หม่องเอาเลยจ้ะ
เป็นราคาขายเลยนะครับ
จ้ะ
22,000 บาท
ส่งฟรีคือเก่าจ้ะ
คือยาวคักแต่ตัวนี้แม่ <laughs> มันยังยืนคักมาที่นี่เวลา
เบิ่งหน้า
ว้า ยืนให้กล้องคักครับพี่น้อง
ปานเด็กประกวด
22,000 บาท รวมส่งฟรี
เอาเจ้าความโทรหา
พี่น้อง รวมส่งฟรีนะครับพี่น้อง รวมส่งฟรีอีก 200 โล แต่ว่าก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับ 22,000 บาท ตัวต่อไป เอ้า ตัวนี้ก็งามเหมือนกัน
7 เดือน
สติงเล่ติแม่นี่
ค่ะ
พี่น้อง สติงเล่ SS 201 7 เดือน ตัวนี้ก็บ่แพ้ตัวเมื่อกี้นะครับพี่น้อง
นี่ก็งาม
งามไปอีกแบบ ตัวนี้เข้ม สีจะเข้มมาอีกครับ 7 เดือน
จ้ะ
โอ้ หนาไหม คืองามดีแท้
ขานี่มีกำไรเด้
เออ พี่น้องเนี่ย เอา โบดครบเครื่องคือกัน ลูกสติงเล่ครับ 7 เดือน ตัวนี้ราคาใดแม่
25,000 หม่องเอาจ้ะ
25,000 เป็นราคาขายเลย เป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง มันได้ตัวยาวครับ ตัวนี้ลำตัวยาว แล้วก็งามพร้อม 25,000 รวมส่งฟรี 200 โล
แม่นค่ะ
หรือว่าถ้าพี่น้องเอาสองตัวขึ้นไปก็ได้ลดเนาะ
ถ้านิดหน่อยค่ะ
เออ ก็ได้ลดนิดหน่อยครับพี่น้อง ก็ได้ลดอยู่เด้อครับ ถ้าเอาหลายตัวก็ได้ลดอยู่ ครับ นี่ครับ ตามตัวต่อไป
ทศพล 14
25,000 ครับตัวนี้ ตัวต่อไปเป็นสาวน้อย อันนี้ลูกไผครับเนี่ย
ทศพลจ้ะ
ลูกทศพล
จ้ะ YZ 4 เดือนจ้ะ
116 13 14 เดือนแล้วแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้หนังหนาแดงครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้ นี่แดงแดง แดงเข้มพร้อมเนาะ
แม่ค่ะ
สูงประมาณร้อย
33
สูงประมาณ 133 พี่น้อง ตรงนี้แดงเข้มนะครับ หนังหนา แล้วก็แข้งขาใหญ่ ราคาได้แม่ตัวนี้
29,900
29,900 บาท เป็นราคาหม่องเอา ราคาขายเลยนะครับ
จ้ะ
รวมส่งฟรี 200 โลครับ จ้ะ พี่น้องนี่ สำหรับทำแม่บล็อกแม่พันธุ์ แต่ว่ามันได้ความหนามาแล้วนะครับ แข้งขาใหญ่ สูง 130 กว่าๆนะครับ 29,900 บาท ตัวต่อไป <laughs> อยากเข้าคอก โอ้ ตัวนี้
ฮิวโก้จ้ะ
ป้าด หน้าคืองามแท้
หน้างาม หน้างาม
ลูกฮิวโก้เนาะ
ค่ะ
ฮิวโก้ HP 006 ครับ เบิ่งหน้า เฮ็ดเขามาเรียบร้อยครับพี่น้อง สูงยาว <laughs> สูงปานนางงาม พี่น้อง ยืนงามครับ จักเดือนละแม่ตัวนี้
8-9 เดือนจ้ะ
8-9 เดือนเนาะ
จ้ะ
พี่น้องแข้งขาดี สูงประมาณ 125 นี่เนาะ
แต่ 130
แต่ 130 พี่น้อง 125 บวกไป 130
ได้อยู่ดอก
โอ้ แต่ว่ายาวครับพี่น้อง
ได้เนื้อได้หนัง
เออ เนี่ย อ่างใหญ่ครับพี่น้อง โคนหางใหญ่ๆ อ่ะ นี่ ลูกไผกับแม่
ฮิวโก้จ้ะ
ฮิวโก้เนาะ
HP 00
โอ้ ยืนงามครับ เปิดไปเท่าไหร่แม่ตัวนี้
299 หม่องเอาจ้ะ
หม่องเอาคือ 29,900 บาท
จ้ะ
รวมส่งฟรี
จ้ะ
200 โล
จ้ะ
ส่งได้ทั่วไทย
จ้ะ
พี่น้องสวยๆ เลย ตัวต่อไป
KF68
สาวน้อย KF68
KF31 KF31
โอเค 31 แล้วแม่เนาะ
จ้า จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้หนังหนาแฮงครับ เบิ่งคอ
หนังหนา 31
ปาดอาญะเลยครับพี่น้อง จักเดือนละแม่
8 9 คือกันจ้ะ
8 9 เดือน สูงประมาณ 130 กว่าๆ เนาะๆ
30 นิด
ตัวนี้หม่องเอาเท่าไหร่แม่
299 จ้ะ
299 ราคาเดียวกันเลย
ขายง่ายๆ
ราคาเดียวกันเลยครับพี่น้องสองตัวนี้
แม่ค่ะ 299 ส่งฟรี
ส่งฟรีอีก 200 โลครับพี่น้อง แต่ว่า
สี่ขาย 35 ก็ได้
เออ ตะกี้ 35 เนาะ
แม่ค่ะ จะขายให้มันถึกๆ
ครับ ขายราคาเดียวมันจึงจำง่าย
แม่ค่ะ จำง่ายไปง่าย
พี่น้องนี่ 29,900 บาท
หนังหนาค่ะ สีดี
หนังหนาดีแล้วก็สีก็งามนะครับพี่น้องโคนหางใหญ่ๆ
จ้ะ
แบบนี้นะครับ 29,900 บาท รวมส่งฟรี แต่ถ้าพี่น้องบ่ไกลเกิน 200 โลปานใดก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้อง
ก็คุยกัน
งัวสาว โอ้ เป็นแม่หัวโล้นพร้อมเนาะ
กาเลต 16 เดือนจ้ะ
เอา ผู้ใดกำลังมองหางัวสาวครับ KF68 กาเรตครับ 16 เดือน
จ้ะ
สูงประมาณ 100
40 จ้ะ
140 แต่ว่าตัวนี้ได้หนาครับ ได้หนาแฮงครับ
หนาค่ะ
โอ้ สูง 140 นะครับพี่น้อง กาเรต 68 ตัวนี้ อ้าว ใครกำลังหาแม่งัวไปทับครับพี่น้อง โคนหางใหญ่ๆ โอ้ ผมพี่น้อง โบดครับพี่น้อง ยาวเลย ลึกเลย นมสีไม่มีติ่งครับ หนาลึก KF68 จักเดือนกับแม่
16 ค่ะ
16 เดือน ใกล้สิได้ทับแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
แม่ค่ะ ใกล้ได้ผสมแล้ว ทั้งยาวทั้งหนา
ทั้งหนาทั้งใหญ่ เปิดราคาเท่าไหร่แม่ตัวนี้
49,000 จ้ะ
49,000 อ้าว พี่น้อง KF68 49,000 ครับ เบิ่งหน้า
หลังแตกค่ะเนี่ยค่ะ
อ่ะ หลังแตกๆ กว้างๆ ปูสาดนอนได้เลยครับตัวนี้
ค่ะ หลัง
อ่ะ พี่น้องเบิ่งหลังครับพี่น้อง โอ้ย หนาตันเลย
แม่ค่ะ แม่บอกอย่างดีแล้ว
เออ ครับพี่น้อง 49,000 ครับพี่น้อง
จ้า
ต่อได้อีกบ่แม่ตัวนี้
ได้ค่ะ ได้
เดี๋ยวนี้บ่เป็นราคาขายเนาะ ต่อได้เนาะ
จ้า จ้า
แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้อง
จ้า
200 กิโลเมตรแรกครับ อ่ะ ส่งได้ทั่วไทยครับ 49,000 ครับ เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่โหมดอนาคตพ่อพันธุ์ แล้วก็นี่หล่อๆ ครับ มีพ่อพันธุ์ให้พี่น้องเลือกด้วย หลายตัวครับพี่น้อง เอาตัวแรกเลยครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ลูกไผครับแม่
แจ็คพอตค่ะ 6 เดือน
แจ็คพอต 100 ล้าน 6 เดือน อย่าเข้าคอกนะครับพี่น้อง มันแดด
บ่เคยเสือกนำล่ะ
เออ ถึงว่าเพิ่งเป็นเสือกปานใดครับ อ่ะ หนังหนาครับพี่น้อง 6 เดือน แจ็คพอต 100 ล้าน สูงประมาณ 130 เนาะ
แม่ค่ะ
ประมาณ 130 ครับ โคนหางใหญ่ๆ แบบนี้ครับ ไข่ดำสองใบครับพี่น้องนี่ นี่ลึง 45 องศา ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่แม่
22,000 จ้ะ
เท่าไหร่ก็
22,000 จ้ะ
22,000 หรือ 32,000
22,000 ค่ะ
22,000 อีหลีเนาะ
จ้ะ
เอาพี่น้องฟังบ่ผิดนะครับ 22,000 บาทครับ ไม่ใช่ 32,000 ครับ <laughs> ต่อรองได้อีกเนาะแม่หน่อย
จ้า จ้า
ต่อได้อีก แล้วก็ส่งฟรี 200 โลครับ
จ้า
22,000 บาทครับพี่น้องฟังไม่ผิด
จ้า
อ่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนี่ก็รอคือกัน อันลูกไผครับนี่
KF68 7 เดือนจ้ะ
KF68 7 เดือนครับ โอ้ หนาตึบเลยครับตัวนี้ อ่ะ พี่น้อง ตัวนี้ครับ รอๆ เลย KF68 7 เดือน ว้า หนังหนาครับ ตันๆ เลยตัวนี้ สูงประมาณ 130 กว่าๆ เนาะ
จ้ะ
โอ้ ปานนายแบบครับตัวนี้ <laughs> ยืนรอนิ่งดีครับตัวนี้ สูง 130 กว่าๆ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่แม่
24,900 จ้ะ
20,000
จ้ะ
4,900
จ้ะ
ยังอยู่หลักสองครับ พี่ว่าเป็น 30,000 อ่ะ 24,900 ครับ หนาๆ เลยครับพี่น้อง อ่ะ มักตัวนี้โทรสอบถามได้เลยครับพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ ไข่ดำสองใบครับ ลึง 45 องศานะครับ KF68 นะแม่เนาะ
จ้า
นี่ 24,900 นะแม่เนาะ
จ้า
ต่อได้อีกครับ ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี 200 โล
จ้า
โอ้ ตัวใหญ่นะครับ ถือว่าตัวใหญ่แฮงนะครับ ราคา 20,000 กว่าพี่น้องนี่ ตัวต่อไปเลยแม่
กาเลส 7 เดือนจ้ะ
อันนี้ก็กาเลส 68 เนาะ
จ้า
7 เดือน ตัวนี้ก็หล่อ โอ้ มีแต่ตัวหล่อๆ ครับพี่น้องนี่ ว่าล่ะ หน้าหล่อคักตัวนี้ 7 เดือน ลำตัวยาวๆ ครับ สูงประมาณ 130 กว่าๆ เนาะ
จ้ะ
30 บวกแล้วกัน ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่แม่
32,000 จ้ะ
32,000 ตัวนี้ จ้ะ สิได้ความยาวเนาะ
ค่ะ ได้ยาวได้สี
ได้ยาวได้สีแล้วก็
ขา
ลำตัวครับ
แม่นค่ะ
แข้งขาใหญ่ท้ายหนา ไข่ดำสองใบ พี่น้อง ลึง 45 องศา นี่ครับ ตัวนี้ 32,000 บาทนะครับ จ้ะ พี่น้อง
จ้ะ
32,000 ครับ อนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆ ครับ K68 7 เดือนนะแม่เนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้นะครับ แล้วก็ส่งฟรี
จ้ะ
200 โล
จ้ะ
ต่อไปเลยครับผม
KF68 8 เดือน
ตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ้าว นี่พี่น้อง อันนี้ก็ KF68 8 เดือน
จ้ะ
หนัง โอ้ หนังเลยอาญาเลย โอ้ แข้งขาดีครับ หนาตันเลย สูงประมาณ 130 กว่าๆ เฮือน
ใช่ค่ะ 33 ได้อยู่แล้ว
นี่พี่น้อง แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับพี่น้อง จ้ะ ใครกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูงครับ ตัวนี้ หนาลึกครับตัวนี้ K68 8 เดือนนะแม่เนาะ
จ้ะ
พี่น้องดู นี่หล่อๆ เลย วันนี้จัดเต็มนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาพ่อพันธุ์ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่แม่
33,000 จ้ะ
33,000 บาท
จ้ะ
ไม่มีตำหนินะครับ นี่พี่น้องนี่ หล่อๆ เลย 33,000 บาทครับ ต่อรองได้นะครับพี่น้อง ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี 200 โลคือกัน แต่ถ้าบ่ไกลเกินไปก็ส่งฟรีครับ เกิน 200 โลก็ส่งฟรีได้ครับ
จ้ะ
การส่งมันยืดหยุ่นกันได้
จ้ะ
เอาตัวต่อไป เอาตัวนี้หนังหนาเลย ว้า หนาไหม คือหล่อดีอะตัวนี้ CY096 นะแม่เนาะ
จ้ะ
จักเดือนละครับ
12 ค่ะ
12 เดือน
จ้ะ
หนาลึกครับตัวนี้ โอ้ ตันแล้วเนาะตัวนี้แม่ 12 เดือน ปีหนึ่งพอดีนะแม่เนาะ
จ้ะ
สูง 140 ได้ปะ
ค่ะ
ประมาณ 140 บวกๆ เนาะ
140 บวกๆ พุ่นล่ะ
ครับ ตัวนี้ราคาใดแม่
35,000 จ้ะ
35,000 บาทครับ พี่น้องเอาไปหัดได้เลยครับตัวนี้ แข้งขาใหญ่ดี CY นะครับ ปีหนึ่งพอดีครับ จ้ะ พี่น้องนี่ ใหญ่ได้อีกหลาย อ่ะนี่ครับ35,000ไข่ดำสองใบครับ แข้งขาใหญ่มากครับตัวนี้ 35,000ต่อได้นะครับพี่น้องตัวนี้ CY 096ตัวต่อไป
98 เดือน
กาเรต16 17 18 เดือนเนาะ
จ้ะ
อ่ะยืนงามครับพี่น้องตัวนี้ รอๆเลย ไปเอกครับไปเอกของมือนี้อีกตัวหนึ่ง17 18 เดือนกาเรต68ครับ สูงประมาณ 145นะครับ
45
นี่พี่น้องเอาไปหัดได้เลยครับพี่น้องนี่จักเดือนก็แม่
17 18จ้ะ
17 18 เดือนกำลังเป็นหนุ่มครับตัวนี้รอๆสูง145ตัวนี้เปิดราคาได้ไหม
49,900จ้ะ
49,900 บาท ต่อได้ครับพี่น้องต่อรองได้นะครับ แล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับเอ้ย200เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้องนี่อ่ะพี่น้องเบิ้งตัวทิศ17 18 เดือนนะครับพี่น้อง
ย่างนะย่างนะ ย่างนะลูกย่างนะ
บ่อยากย่างครับพี่น้อง
ย่างนะป้า
เอาย่างพี่น้องเบิ้งเร็วๆแต่ว่าสีแดงเข้มนะครับพี่น้อง
ย่างย่างกันนะบ่ย่างเลย เอา ย่างเลยลูกโอ้ย
49,900ครับพี่น้องมีไข่ดำสองใบครับ สูง140กว่าๆนะครับนี่
ย่างนะลูก
ย่างให้พี่น้องเบิ่งเอออยากเขาคอกครับพี่น้อง
นอนแล้ว
ถึงเสือมันสั่น <laughs> ย่างบ่ได้นี่ครับพี่น้องเชื่องเชื่องครับเชื่องทุกโตวครับพี่น้อง
เชื่องอยู่ค่ะ
เอาตัวต่อไป
ฮุนต้าน2 ปี
ไม่ใส่ใหญ่เลยครับบัดที่นี้
ผสมได้แล้วค่ะตัวนี้
ตัวนี้ผสมเป็นงานแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
จ้า
ฮุตตันลูกของฮุตตัน 999/1 2 ปีอ่ะหนอกตั้งหลังตรงครับแข้งขาใหญ่ๆครับตัวนี้สูงประมาณ150
แม่ค่ะประมาณนั้น
บวกๆเนาะ
แม่ค่ะ150
อ่ะพี่น้องใครกำลังมองหาพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงหล่อๆครับตัวนี้ลูกฮุตตันนะครับพี่น้องลำตัวยาวๆอ่ะหนอกตั้งๆนี่โคนหางใหญ่ ๆ แบบนี้ครับพี่น้องนี่อ่ะสูง150บวกๆอ่ะไข่สองใบครับไข่ดำหางลามดีครับ แข้งขาดีนะครับ พี่น้องนี่สูงใหญ่ครับตัวนี้เปิดราคาได้ไหม
4,900จ้ะ
49,900กับงัวตัวใหญ่ๆนี่ติแม่
จ้า
<laughs> โอ้ยพี่น้องคุ้มสุดคุ้มเลยครับผู้ใดงัวหลายครับพี่น้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงได้เลย
คุ้มฝูงเอาไป
49,900ต่อรองได้อีกนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ส่งฟรี
จ้ะ
200 โลรอๆเลยครับพี่น้องเอาตัวต่อไป
ตัวสุดท้ายค่ะ ทีเด็ด
ทีเด็ดครับของวันนี้ครับพี่น้อง <laughs> พระเอกพระเอก ตัวนี้ลูกไผ่แม่
กาเลต22 เดือนจ้ะ
กาเรต68 22 เดือน โอ้บทกบเครื่องครับตัวนี้
หนังหนาขา
หนังหนาครับหนาลอ
ยาว
ถ่ายกันนะครับพี่น้องเวลาสมส่วนทุกหม่องเลยครับ สูง150
53
50กว่าเนาะ
แม่ค่ะ50 50
โอ้แต่ว่าเป็นตีมากเนาะจากฟาร์มใหญ่เนาะ
แม่ค่ะ
แต่ว่าเป็นเชื่อดีครับพี่น้องตัวนี้
จ้ะแม่เพิ่นเป็น F1 เนี่ยล่ะ
อ๋อแม่เพิ่นเป็น F1 เนาะ
ค่ะ
อ๋อพี่น้อง ตัวนี้ลูกK68 2 ปี
22 เดือน
22 เดือน
จ้ะ
ใหญ่ยาวครับพี่น้องตัวนี้
มูดดี
เอาผู้ใดอยากรับเอาไปรับจ้างทับครับตัวนี้
หนังคอ
สูง150กว่านะครับ22 เดือนเอาเบิ่งพี่น้องยาง เอาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่แม่
79,000จ้ะ
79,000 บาทครับพี่น้องไซส์ใหญ่ๆครับ นี่รอๆครับ เปิดไข่2ใบครับพี่น้องต่อรองได้นะครับ 79,000
จ้ะ จ้ะ
แถมส่งฟรีเกินก็200โลก็ส่งได้นะครับพี่น้อง
จ้าส่งได้คุยกันได้ค่ะ
มาตะคุยกันได้ครับพี่น้องมันยืดหยุ่นกันได้เรื่องการขนส่ง
ยืดหยุ่นได้หมดทั่วประเทศก็ส่งได้ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องนี่ 79,000ครับไซส์ใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง เบิร์ดไปแม่เฮ้ามื้อนี้
หมดแล้วค่ะ
จัดหนักจัดเต็มเลยเนาะ
ในคอกมีตั้งแต่มัดจำแล้ว
อ๋อในคอกติดมัดจำเบิดแล้วครับพี่น้องหรือว่าสิเข้ามาชมอยู่คอกอยู่ฟาร์มได้
ได้ค่ะของ
พิกัดบ้านอยู่บ้านรวมใจว่าแม่
มันเข้ามาทางบ้านรวมใจ
ทางเข้าบ้านรวมใจเนาะ
เขาง่ายคือทางบ้านรวมใจ
บ้านป้าแดง
ป้าแดง
ตำบลมิตรภาพ
เขาปากทางบ้านรวมใจเขานำกัน
ครับพี่น้อง
ข้างเรือนจำมาแน่บางทางกับทางมาทางนี้กับข้างตลาดนัดบ้านหันมาแน่
ครับตั้งพิกัดว่าเรือนจำสารคามโลด
แม่ค่ะพิกัดมาตลาดนัดบ้าน
ดีพี่น้องมื้อนี้
ก็ได้ค่ะ
สาวน้อยงัวทองครับราคาจับต้องได้ทุกตัวพี่น้องเกี่ยวเขาแล้วหางัวไปเลี้ยงนะครับพี่น้องนี่
ว่าเถิกมีแต่แจม
เอาสุดท้ายก็ฝากเบอร์พี่น้องนะครับแม่
เบอร์โทรกับ ID ไลน์เบอร์เดียวกันได้จ้ะ
ครับ
0641929879จ้ะ
ครับผม
ชมหน้าคอกได้ทุกมือค่ะเขาไม่ทุกกับทุกมือแล้วนะคะเขามาเลย
ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ให้โชคๆประมาณนี้เก้าครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม